สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับฟูจิ วันนี้ฟูจิกับอากิเราจะมาเป็นเชฟกัน พี่อากิเราจะทำอะไรทาน
เราจะทำมาม่ากึ่งสำเร็จรูป
เราจะทำก๋วยเตี๋ยวนะคะก๋วยเตี๋ยวเรือรสนะคะ แล้วก็นี่นะก๋วยเตี๋ยวเรือซิ่งนะคะ เมนูใหม่ที่เราได้มาวันนี้นะ ก็จะมีก๋วยเตี๋ยวเรือซิ่งก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวเรือเลอรสนะคะ รวมไปถึงเราจะราดหน้านะคะนะคะด้วยโป๊ยก่ายนะคะรสต้มยำตัวนี้นะคะ ที่ใช้ในทำการทำก๋วยเตี๋ยว ซึ่งตอนนี้เราก็จะเตรียมเส้นนะคะ ที่มีอยู่ในในเซตของเรานะคะ เตรียมเส้นเตรียมเครื่องปรุงให้พร้อมนะคะ ส่วนวัสดุที่ฟูจิใช้วันนี้ก็จะมีกระเทียมนะคะ มีกระเทียม มีลูกชิ้น มีปลาหมึก มีผักกวางตุ้ง มีผักบุ้ง แล้วก็มีผักกาดเขียว แล้วก็มีไข่ด้วยนะคะ ที่เราจะทำก๋วยเตี๋ยวกัน ก่อนอื่นเราก็ทำน้ำซุปก่อนใช่ไหมล่ะ ปกติเราไม่ต้องทำน้ำซุปก็ได้ว่าเครื่องปรุงของเขาเนี่ยเตรียมมาสำเร็จแล้วนะคะ ฟูจิก็จะต้มน้ำในสูตรของฟูจิก็จะใส่ใส่ขึ้นช่ายนะคะ รากขึ้นช่ายที่บุบพอบุบๆนะคะ แล้วใส่กระเทียมแล้วต้มน้ำให้เดือด ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่ลูกชิ้นแล้วก็ปลาหมึกลงไปค่ะ ใส่ลูกชิ้นนะคะ ใส่ปลาหมึกนะ แล้วก็ใส่ผัก ผักทั้งหมดที่เราอยากจะใส่ก็มีผักกวางตุ้งนะคะ บุ้งนะ แล้วก็ผักกาดเขียว บ้านฟูจิเรียกผักกาดเขียวนะ มีดอกด้วยนะ เออ เนี่ย พอใส่ไปเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวฟูจิก็จะปิดฝาไว้ พอเขาผักเริ่มสุกนะคะ หน่อยๆ ฟูจิก็จะใส่เส้นลงไปนะคะ ใส่เส้นลงไปสามห่อนะ อันนี้สำหรับทานสี่คนนะคะที่บ้าน ใช้สามห่อแล้วก็ใช้ใส่เครื่องปรุงลงไป เท่านั้นก็จะเป็นอันเสร็จ เออ แล้วปิดท้ายด้วยใส่ใส่ไข่ด้วยนะคะ ใส่ไข่สองฟองแล้วก็นี่โบ๊ะหน้าด้วยตัวนี้เลยนะคะ โป๊ยไก่ หมูสามชั้น เอ้ยไม่ใช่สิ หมูสองชั้นนะคะ หมูสองชั้นสไลด์ทอดกรอบนะ อืม เพื่อนๆพร้อมหรือยัง เพื่อนพร้อมที่จะกินก๋วยเตี๋ยวกับฟูจิหรือยัง เป็นเมนูง่ายๆนะคะ ในครัวบ้านฟูจิเองนะ นี่อันนี้ก็เป็นบรรยากาศในห้องครัว แล้วก็ในครัวของเราก็จะเสริมบรรยากาศด้วยการทำสวนน่ารักน่ารักนะคะ เพื่อที่จะได้อากาศที่บริสุทธิ์นะคะ แล้วก็เวลาทำอาหารมันก็จะอารมณ์ดีขึ้น พี่อากิว่าไหม พวกเราจะอารมณ์ดีทุกครั้งเลยที่เรามาทำกับข้าวนะคะ แล้วเราก็จะทำสวนกันทุกวันด้วยนะเชฟอากิก็กำลังปอก ปอกเปลือกผักนะ อืม เพื่อให้ผักมันอร่อยขึ้นนะคะ มาเลยมาเจอกับเชฟฟูจิ <laughs> กับเมนูก๋วยเตี๋ยวเงินล้านนะคะ เราจะสู้ไปด้วยกัน โปรเจกต์ของเราคืออะไรอากิ passion คืออะไร
บินรอบโลก
เราจะเที่ยวรอบโลกไปกับฟูจิอากิกันนะคะ นั่นคือ passion ของเรานะคะ ขอให้เราประสบความสำเร็จ